โอ้โห เขาขนของขนเฟอร์นิเจอร์กันทางนี้นี่ สุดยอดมากเลย เมืองไทยไม่มีแบบนี้เลยนะ ว้าว ดูสิเขาขนเฟอร์นิเจอร์เข้ารถตู้เนี่ย จากข้างบนน่ะ ชั้น 3อะ นี่มันได้ถึงกี่ชั้นนะผมว่าขึ้นไปได้ถึงข้างบนนู้นนะ ว้าว เดี๋ยวดูเข้าลงมาก่อน เอาฟูกลงมา โอ้ ถ้ามันไม่มีแบบนี้เราตายนะ เราเอาลงลิฟต์ก็ไม่ได้ ลิฟต์มันแคบมันเล็กนะ เอาทางไหนก็ไม่ได้นะ ต้องใช้ทางนี้นะ อ๋อ เพิ่งรู้นะ เพิ่งเห็น อ่ะ ลงสักที มันนานเกินไปแล้ว ลงสักที ลง ลงสักทีหนึ่ง อ่ะ อ๋อ ฟูกสามเตียง สามเตียง สามอันละ ไม่รู้จะมีกี่อันนะสงสัยย้ายบ้านนะ ว้าว อยู่บนอพาร์ตเมนต์นะนั่นนั่นนั่นหนึ่งสองสาม สามอัน เอาลงได้ยัง ยังนะ โอ้ อากาศเย็นสบาย แดดอ่อนๆ มืดคล้ำมืดฝน มืดฟ้ามืดฝน แต่ว่าฝนไม่ตก มันจะตกตอนเย็น5 โมงเย็นครับนะ5 โมงเย็นมันถึงจะตก เนี่ยสะอาดสะอ้านครับ บ้านเรือนเขาโอเคเลยสวยงาม สะอาดสะอ้านผู้คนเป็นมิตร อันนี้เป็นสุเหร่าผู้คนเป็นมิตรมากเลย เจอใครเขาก็เรียกกินน้ำชา กินขนม กินข้าว โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย ในชีวิตนี้จะได้เจอแบบนี้นะ สักครั้งหนึ่งในชีวิต ว้าว ช่างประทับใจมาก เมืองลิเซ่ ประเทศตุรกี ผมอยากจะดูเขาเอาลงมาลงนะลงลงนะเขาให้สัญญาณลงแล้วครับ มาแล้ว ว้าว ว้าว โอ้ย้ายบ้านกันแบบนี้นี่เอง โอ้ สุดยอด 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 ว้าว